สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องเพทาย Channel พี่น้องฮะ วันนี้ผมมาเจอทีเด็ด เขาเรียกว่าอะไรทีเด็ดทีเด็ดกำมะลาไสยเหรอ <laughs> เนี่ย FC กำมะลาไสยนะถ้าดูอยู่นะรู้จักคันนี้หรือเปล่านะ นี่ครับ6410ตู้แอร์ฮะแต่ว่าไม่มีแอร์ รุ่นนี้รุ่นเปิดประทุนฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าแอร์มันพังบ่อยก็เลยไม่ใช้ก็เลยถอดประตูออก ก็เอาอย่างนี้เลย คันนี้เป็น 6410 นะครับ 6410 เครื่อง 85 แรงม้า รุ่นนี้มีเทอร์โบนะครับ มีเทอร์โบ ไอดีโตหัวสีเตี้ย เสื้อสูบลายนะครับ 85 แรงม้ามีเทอร์โบนะฮะคันนี้ โอ้โห ผมมาเจอช้างป่า เอ้ยช้างงาในป่าลึก เนี่ยอยู่กาฬสินธุ์มาตั้งนานเนี่ยเพิ่งจะเห็นครั้งแรกนะฮะนี่ ครับเขามีงานเกตนาตอนนี้เขาจอดพักเที่ยงอยู่ พอดีรู้จักกับคนอีกคนนึงครับผมก็เลยนัดเขาไว้ ก็เลยมานะครับนี่มาถึงก็เที่ยงแล้วนะครับ นี่เขาไม่ได้มาคันเดียวนะครับนี่ เขามากับ นี่ตัวแรงนี่ฮะ6640 6640เปิดประตูเหมือนกันนะฮะโอ้โห สองคันนี้มาด้วยกันนะ นี่ครับสองคันนี้มาด้วยกัน คันนี้เป็น6640เนี่ยรถเก่านอกนะครับผมรถเก่านอกไม่มีเทอร์โบนะ ไอใส่เขาเทอร์โบเฉยๆ รถเก่านอก อันนี้ก็คือจะรีวิว ตอนเขาพักเที่ยงรีวิวคร่าวๆผมก็เพิ่งมาถึงนะครับ เนี่ยเขามีงานเจตนาอยู่ตรงนู้นนู่นนู่น นู่น นู่นนู่น เขาบอกว่างาน160,000 8 ไร่ทำเป็นอันเดียวนะฮะโอ้โห ผมก็เลยต้องรีบมาดูนะฮะ นี่มาดู detail คันนี้ก่อนฮะ ก็เป็นรถ แบบ อะไรนะ ผู้เฒ่า อะไรนะชื่ออะไรนะ ผู้เฒ่าขาเดฟว่างั้นนี่เจ้าของเขาคือผู้เฒ่าขาเดฟนะแถวกำมะลาไสยน่าจะรู้จักกันดีนะ แต่ว่ารถ2คันนี้มาจากร้อยเอ็ดนะครับ แต่ว่ามาจอดไว้อยู่กาฬสินธุ์นะครับอยู่ที่แถวแถว ไอ้กำมะลาไสยนะครับ ตอนนี้คือมาทำงานอยู่ที่บ้านหัวขวา แถวแถวบ้านญาติๆผมนะครับ เดิมทีคันนี้เป็นยาง34นะครับ ยาง34แกก็เลยเปลี่ยนเป็น30เพราะว่าแกใส่ โรตารี่นะครับรอบมันไม่ได้กันนะครับ แกบอกผมนะเมื่อกี้คร่าวๆนะ นี่ตู้แอร์ เขาถอดออกหมดแล้วอะ เสียดายมากเลย นี่ครับ อันนี้เป็นเกียร์12นะครับเป็นรถเก่านอก รถเก่านอก เกียร์12 คูณ 12นะครับ แล้วก็นี่ฮะคันที่3นี่ฮะผมรู้จัก แกก็คันนี้แหละฮะ แกโพสต์พอดีเมื่อวานนี้ก็เลยตามมาดูครับนี่ครับ คูโบต้า M6240 นะครับ คันนี้ ทีเด็ดเลย เขาบอกว่าใส่เทอร์โบมานะคันนี้นะเพราะว่ามีสายวัด boost อยู่ เนี่ยฮะเทอร์โบ วันนี้มาถึงก็เที่ยงแล้วไม่รู้ว่า จะได้ภาพสวยๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าแดดแรงมาก แล้วแดดตอนบ่ายแล้วมันเหลืองด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ออกมาไม่สวยยังไงเดี๋ยว ไปรอบหน้าผมมาใหม่นะครับเพราะว่างาน 160,000 8 ไร่ทำเป็นอันเดียวก็10 วันไม่น่าเสร็จครับ รถ3 คันเขาบอก10 วันไม่น่าเสร็จเพราะว่าเป็นงานไล่ดินอย่างเดียวครับ งานใหญ่อยู่ฮะงาน160,000ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เนี่ยครับ6240เทอร์โบ นะครับมีเทอร์โบ2คันนะครับคัน640ไม่มีเทอร์โบนะครับ นี่เป็น6640เกียร์12 คูณ 12นะครับ อันนี้เป็นรถเก่านอกนะครับ เป็นรถ ปี97นะครับเนี่ย ปี97นะครับ เขาบอกว่าฉายาผู้เฒ่าขาเดฟว่างั้น <laughs> ขาเดฟเฮฟวี่ โอ้วันนี้ได้มาเจอตัวแรงแถวกาฬสินธุ์นะครับ คันนี้ โอ้เวท อ๋อคันนี้ได้มาจากร้านอยู่นะครับ นี่ดูเวทดิอยู่เจริญยนต์อำเภอสมเด็จนะครับ บ้านผม <laughs> นี่ฮะแกไปได้แกอยู่ร้อยเอ็ดแต่ว่าแกไปซื้อรถอยู่สมเด็จ บ้านผมนะครับ คันนี้มีเทอร์โบ นี่ฮะรถนอก ไอ้กระทะมันจะเป็นแบบนี้ ไม่รู้เขาใส่ไว้เพื่ออะไรนะ เนี่ยถ้าใครรู้นะบอกผมด้วยนะเขาใส่ไว้เพื่ออะไรเนี่ย นี่ครับมี5อัน กระทะที่ผมซื้อไปก็เป็นแบบนี้เราจะว่าจะเอาไปใส่6640เป็นแบบนี้แหละแบบเดียวกันเลย แต่ว่ามันเป็น4จับอันนี้มันเป็น8จับนะครับ ไม่รู้เขาใส่ไว้เพื่ออะไรนะ มันเอาออกได้หรือเปล่าไม่น่าจะได้อยู่แต่ว่ามันเชื่อมไว้ใหญ่มาก อ่ะงานนี้ก็ไม่มีอะไรฮะก็รีวิวก่อนออกก่อนลงงานนะครับพักเที่ยง นะ นี่ฮะเต็มสูบเลยนะเสื้อสูบลาย ID ตูหัวสีเตี้ย ครบสูตรเลย6610แต่ว่าคันนี้เป็น6410 85แรงม้านะครับ เอา เดี๋ยวพาไปชมคันนี้อีกสักนิดนึงเนาะ วันนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับครั้งแรกที่ผมได้มาถ่ายกับทีมงานนี้นะครับ ก็รู้จักกัน ไม่นานนะก็เลยทักมาดู เขาก็ให้มาถ่าย ก็เลยมานะครับ แต่คันนี้โอ้เสียดายตู้มากเลย ตู้แกะออกหมดแล้วดูดิ นี่ครับ ก็คือรถบ้านๆเนาะ แต่ว่ามันเป็นรถเก่านอกครับสภาพดีเลยปี97นะครับ รถปี97ดูแล้วเมื่อกี้ แต่ดูปั๊มก่อนนะฮะว่าเป็น ปีเดียวกันหรือเปล่า รถจากที่ไหนนะ อ๋อคันนี้จากตลาดแท็กเตอร์ชลบุรีนะครับ แท็กเตอร์ชลบุรี เป็นปี97นะครับ น่าจะปีใหม่กว่ารถเสียรันอีกนะครับรถเสียรันปี9 96แต่ว่ารถเสียรันเป็นรถไทย อันนี้เป็นรถนอกครับรถนอกก็เกียร์12 คูณ 12นะครับ เกียร์เยอะได้เปรียบนะครับ รถทุกวันนี้ อย่าคิดว่าเกียร์กลางแล้วมันจะดีนะดีเฉพาะเกียร์ แต่ว่าการใช้งานนี่สู้12ไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามารีวิว ทีมงาน แถวกำมะลาไสยนะทีเด็ดกำมะลาไสยเขาบอก อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานเลยเนาะ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ